ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Lekker 32 อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้จะไปเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ม.ปลายนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะไปดูกันก็คือเรื่องกับอารยธรรมโลกนะครับ เป็นอารยธรรมโลกยุคโบราณของฝั่งโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งก็จะมีประกอบไปด้วย สี่ อารยธรรมนะครับ ก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย อียิปต์ อารยธรรมกรีก และอารยธรรมโรมันนะครับ เราไปดูกันว่าทั้งสี่อารยธรรมนี้มีความเป็นมาเป็นไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียเป็นชื่อเรียกดินแดนที่อยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ในตะวันออกกลาง ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิรักและซีเรีย ดินแดนแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนพระจันทร์เสี้ยวอันไพบูลย์หรือ Fertile Crescent ซึ่งเป็นดินแดนรูปครึ่งวงกลมผืนใหญ่ ทอดโค้งจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจรดอ่าวเปอร์เซีย โดยมีชนเผ่าที่เริ่มสร้างอารยธรรมในดินแดนเมโสโปเตเมีย ได้แก่ชนเผ่าซูเมเรียน หรือซูเมอร์ ซึ่งเป็นชนเผ่าแรกที่มีการปกครองแบบนครรัฐ มีการแบ่งการปกครองเป็นชนชั้นทางสังคม มีการจัดระบบชลประทาน และมีการประดิษฐ์อักษร คืออักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรรูปลิ่ม ซึ่งเป็นอักษรที่เก่าที่สุดในโลก มีการใช้การนับตัวเลข นับถือเทพเจ้าหลายองค์ มีวิหารซิกุเรตไว้บูชาเทพเจ้า ไม่มีความเชื่อเรื่องโลกหน้า รู้จักใช้พาหนะ เช่น ม้าในการเดินทาง รู้จักใช้สำริด ใช้เหล็กเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ รู้จักการทำสิ่งทอ การนับเวลาแบบปฏิทินจันทรคติ วรรณกรรมที่สำคัญของยุคนี้คือมหากาพย์กิลกาเมช เป็นการกล่าวถึงเรื่องราวของกษัตริย์กิลกาเมชและเหตุการณ์น้ำท่วมโลก สองชนเผ่าอมอไรต์หรือบาบิโลน อพยพจากซีเรียเข้ายึดครองเผ่าซูเมเรียน และสถาปนาอาณาจักรบาบิโลเนีย มีการปกครองแบบรวมศูนย์ และมีกฎหมายพระเจ้าฮัมมูราบี ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายลายลักษณ์อักษรฉบับที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นหลักการปกครองโดยใช้หลักการตาต่อตาฟันต่อฟัน คือทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น สามชนเผ่าอัสซีเรียน เป็นชนเผ่าแรกในดินแดนเมโสโปเตเมียที่รู้จักใช้เหล็กมาผลิตเป็นอาวุธ ทำให้มีกองทัพที่แข็งแกร่ง รบชนะหลายครั้งจนขยายอาณาเขต ไปจนถึงอียิปต์และเปอร์เซีย มรดกที่สำคัญทางศิลปกรรมในยุคนี้คือการปั้นและการแกะสลักนูนต่ำ สถาปัตยกรรมที่สำคัญคือพระราชวังวันซากอนและห้องสมุดนิเนเว ชนเผ่าที่สี่ ชนเผ่าคราวเดียน หรือบาบิโลนใหม่ เข้ายึดกรุงนิเนเวจากเผ่าอัสซีเรียนได้สำเร็จ และสถาปนาบาบิโลนอีกครั้งเป็นเมืองหลวง มีการสร้างสวนขนาดใหญ่เรียกว่าสวนลอยแห่งบาบิโลน ซึ่งถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ เพราะต้องใช้ความรู้ของระบบชลประทานทำให้สวนลอยแห่งนี้เขียวขจีได้ตลอดทั้งปี ทางดาราศาสตร์ก็ได้มีการแบ่งสัปดาห์ออกเป็น เจ็ด วัน และแบ่งออกเป็น สิบสอง คาบ คาบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที มีการพยากรณ์สุริยุปราคาและคำนวณเวลาโคจรของดวงอาทิตย์ได้อย่างถูกต้อง ชาวคาลเดียนเป็นชนชาติที่นำความรู้ด้านดาราศาสตร์มาทำนายโชคชะตา โดยภายหลังชนเผ่าคาลเดียนก็ถูกอาณาจักรเปอร์เซียเข้ายึดครอง ถือเป็นยุคสิ้นสุดของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย และหลังจากสิ้นสุดยุคเมโสโปเตเมียก็ยังมีชนเผ่าอื่นผลัดกันขึ้นครองแผ่นดินเมโสโปเตเมียอีกมากมายหลายจุด ที่สำคัญก็ได้แก่เผ่าฟินิเชียน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของตัวอักษรภาษาอังกฤษในปัจจุบัน ชนเผ่าเปอร์เซียซึ่งเป็นชนเผ่าที่มีความยิ่งใหญ่ และเป็นต้นกำเนิดของศาสนาโซโรแอสเตอร์ ซึ่งเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลต่อศาสนายูดายของยิวและศาสนาคริสต์ และชนเผ่าฮิบรูหรือชาวยิวที่อยู่ทางตอนเหนือของเมโสโปเตเมีย
อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์นั้นมีแหล่งที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา ตั้งขึ้นเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในด้านการปกครองมีฟาโรห์เป็นผู้ปกครอง มีสถานะเป็นกึ่งเทพเจ้า มีอำนาจเด็ดขาดทั้งปวงในการปกครอง ในด้านศาสนา ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย และมีการเชื่อเรื่องวิญญาณเป็นอมตะ จึงมีการสร้างสุสานขนาดใหญ่เรียกว่าพีระมิดเพื่อเก็บร่างของฟาโรห์ที่ทำให้ไม่เน่าเปื่อยโดยการทำเป็นมัมมี่ ตามความเชื่อทางศาสนา บูชาเทพเจ้าหลายองค์ บูชาสัตว์ต่างๆ เช่นแมว สุนัข หมาใน วัว เหยี่ยว แกะ ในด้านวิทยาการ ชาวอียิปต์สั่งสมความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์ให้โลกหลายแขนง ดังนี้ ด้านดาราศาสตร์ มีการคำนวณปฏิทิน หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน และแบ่งออกเป็น สาม ฤดูกาล ในด้านคณิตศาสตร์ มีการบวกลบและหาร การหาพื้นที่วงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ในด้านการแพทย์ สามารถผ่าตัดคนไข้แบบง่ายๆได้ และมีการคิดค้นวิธีปรุงยารักษาโรคต่างๆจำนวนมาก ในด้านอักษรศาสตร์ มีการประดิษฐ์อักษรไฮโรกลิฟิก เป็นอักษรรูปภาพ ช่วงแรกจารึกไว้ในผนังถ้ำหรือพีระมิด ต่อมาค้นพบการทำกระดาษจากต้นปาปิรุส จึงมีการบันทึกลงบนกระดาษมากขึ้น ในด้านสถาปัตยกรรมมีความโดดเด่น คือพีระมิด นอกจากนั้นยังมีวิหารที่แกะสลักลวดลายที่สวยงาม ภาพในพีระมิดและวิหารต่างๆ จะมีงานประติมากรรมปูนปั้น เป็นรูปสัญลักษณ์ของเทพเจ้า และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ในด้านจิตรกรรมพบมากในพีระมิด ส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่มีสีสันสดใส เป็นภาพของเทพเจ้า ฟาโรห์ และวิถีชีวิตชาวบ้าน อารยธรรมกรีก อารยธรรมกรีกนั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเอเธน ซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซ ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในด้านการปกครองนั้นกรีกปกครองแบบนครรัฐ ซึ่งมีสองนครรัฐเด่นๆ ได้แก่ นครรัฐเอเธน ซึ่งเป็นต้นแบบรัฐประชาธิปไตย ปกครองโดยสภาที่ได้รับการเลือกตั้งจากพลเมือง สอง นครรัฐสปาร์ตา มีการปกครองแบบทหารนิยม และเป็นต้นกำเนิดของการปกครองแบบเผด็จการทหารเบ็ดเสร็จ ในด้านศาสนาความเชื่อ ชาวกรีกนับถือเทพเจ้าหลายองค์ มีซุสเป็นเทพสูงสุด โพไซดอนเป็นเทพแห่งท้องทะเล อพอลโลเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ แต่ชาวกรีกไม่ได้ให้ศาสนาเข้ามามีอิทธิพลมากเหมือนชาวอียิปต์ มีการเริ่มจัดกีฬาโอลิมปิก
ซึ่งมีการตั้งชื่อมาจากยอดเขาโอลิมปัสเพื่อบูชาเทพเจ้า ด้านการแพทย์ ฮิปโปคราติส บิดาแห่งการแพทย์ พบว่าโรคต่างๆ มีสาเหตุการเกิดจากธรรมชาติ ไม่ใช่การลงทัณฑ์จากเทพเจ้า ด้านปรัชญามีนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงหลายๆคน คือโซเครติสสอนแนวคิดการใช้เหตุผลและสติปัญญา โดยการตั้งคำถามปลายเปิด ให้ผู้ถูกถามได้ขบคิด เพลโต โด่งดังจากผลงานหนังสืออุตมรัฐ เสนอแนวคิดการปกครองประเทศ ว่าควรมีผู้นำที่เป็นนักปราชญ์ อริสโตเติล บิดาแห่งวิชารัฐศาสตร์ เป็นผู้วิจัยรูปแบบการปกครองของนครรัฐกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง เฮโรโดตัส บิดาแห่งประวัติศาสตร์โลก ผู้ซึ่งบันทึกสงครามกรีกเปอร์เซียด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ในด้านของวรรณกรรม มีมหากาพย์อีเลียดและโอดิสซี ซึ่งเป็นผลงานของโฮเมอร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามเมืองทรอย และการเดินทางกลับจากสงครามเมืองทรอยของโอดิสซิอุส ในด้านวิทยาศาสตร์ มีพีทาโกรัสเป็นผู้สร้างทฤษฎีสามเหลี่ยม อะคิมิดิสค้นพบกฎแรงลอยตัว ยุคลิดค้นพบการหารร่วมมาก ในด้านสงครามนั้น มีสงครามที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์คือสงครามเพโลโพนีเชียน ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างชาวกรีกด้วยกันเอง คือฝ่ายเอเธน และฝ่ายสปาร์ตา ภายหลังเอเธนแพ้เพราะเกิดโรคระบาด สปาร์ตาจึงเข้าครองอำนาจได้ไม่นาน ก็เกิดสงครามกับเปอร์เซียขึ้น และถูกเปอร์เซียเข้ายึดครอง ในด้านสถาปัตยกรรม มีวิหารพาเทนอน ที่สร้างเพื่อถวายเทพีแอเทนา เป็นวิหารที่โดดเด่นสวยงามในด้านประติมากรรม มีเสาหินแบบดอริก ไอออนิก และโคริเทียน ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว มีศิลปะที่เน้นความเสมือนจริง เหมือนธรรมชาติ เช่น รูปปั้นเทพีแอเทนา Winged Victory เป็นต้น
อารยธรรมโรมัน อารยธรรมโรมันนั้นมีแหล่งที่ตั้งอยู่ที่บริเวณคาบสมุทรอิตาลี ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศอิตาลีนั่นเอง ในด้านการเมืองการปกครองนั้น แรกเริ่ม อารยธรรมดั้งเดิมก่อนที่ชาวโรมันจะมามีความยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน คือสมัยการปกครองโดยกษัตริย์ของพวกอีทัสกันเป็นยุคแรกเริ่ม ต่อมามีการปกครองแบบนครรัฐที่มีสภาซีเนต ซึ่งเป็นชนชั้นสูงและเป็นพวกอภิสิทธิชน คนเหล่านี้ก็จะเลือกกงสุลขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ประมุขแทนกษัตริย์ ในสมัยนี้เกิดประมวลกฎหมายโรมันหรือกฎหมาย สิบสอง โต๊ะขึ้นมา และต่อมาในยุคของจูเลียสซีซ่าร์ซึ่งเป็นผู้นำทางทหารของโรมัน เขาคนนี้เป็นผู้มีบทบาทในเหตุการณ์ ซึ่งนำไปสู่การสิ้นสุดยุคสาธารณรัฐไปจนถึงความเจริญของจักรวรรดิโรมัน โดยจูเลียสซีซ่าร์นั้นได้แต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นเผด็จการตลอดชีพ ซึ่งจะขัดกับกฎหมายที่ตำแหน่งนี้จะอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือนเท่านั้น ต่อมาจูเลียสซีซ่าร์ก็ถูกลอบสังหาร โดยการวางแผนของสภาซีเนตนั่นเอง และหลังจากนั้นจักรพรรดิออกัสตัสซีซ่าร์ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมและทายาททางการเมืองของจูเลียสซีซ่าร์ก็ได้มารวบรวมอำนาจและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรกของโรมันทำให้โรมันนั้นกลายเป็นระบอบจักรวรรดิมีเศรษฐกิจและสังคมที่รุ่งเรืองมาก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นยุคสันติภาพโรมัน หรือ Pax Romana และเมื่อถึงสมัยของจักรพรรดิไดโอคลีเชียน ทรงเห็นว่าจักรวรรดิโรมันนั้นมันกว้างใหญ่มาก แล้วก็มีปัญหายุ่งยากมากมายในการปกครอง จึงได้แบ่งจักรวรรดิโรมันออกเป็นสองส่วน คือโรมันตะวันตกและโรมันตะวันออก ซึ่งในเวลาต่อมาโรมันตะวันออกนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นจักรวรรดิไบแซนไทน์ต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนติน พระองค์ทรงหันมานับถือศาสนาคริสต์และได้ประกาศให้ศาสนาคริสต์นั้นเป็นศาสนาประจำศาสนาจักร และได้ประกาศให้ศาสนาคริสต์นั้นเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิพร้อมทั้งสถาปนากรุงคอนสแตนติโนเปิลปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันออกอีกด้วย ต่อมาโรมันตะวันตกก็ได้ล่มสลายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยถูกเผ่าอนารยชนคนเถื่อน คือเผ่ากอตจากทางเหนือเข้ามารุกราน และหลังจากนั้นจักรวรรดิโรมันตะวันออกก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นจักรวรรดิไบเซนไทน์เท่ากับว่าเป็นการสิ้นสุดจักรวรรดิโรมันอย่างสิ้นเชิง โดยจักรวรรดิไบเซนไทน์ก็ยังอยู่มาจนถึงในยุคกลางเลยทีเดียว เรามาดูอารยธรรมที่สำคัญของโรมันว่าโรมันได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม หนึ่งเลยในด้านสงครามที่สำคัญของโรมัน โรมันมีสงครามที่ใหญ่มากๆเลยคือสงครามพิวนิก ซึ่งในสงครามพิวนิกนี้เนี่ยเป็นสงครามที่มีการสู้รบกันระหว่างโรมันกับคาเทจ ซึ่งชาวคาเทจเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีเชื้อสายมาจากเผ่าฟินิเชียน ซึ่งปัจจุบันก็คืออยู่ในประเทศตุนิเซีย ผลก็คือโรมันเนี่ยชนะทำให้สามารถครอบครองดินแดนอิตาลีรวมถึงดินแดนทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เป็นจำนวนมาก ในด้านของการปกครอง โรมันก็มีเรื่องของกฎหมายที่เป็นประมวลกฎหมาย สิบสอง โต๊ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกฎหมายแม่แบบของกฎหมายของยุโรปในเวลาต่อมาด้วยนอกจากนี้ในด้านการแพทย์ในสมัยโรมันนั้นมีการริเริ่มการผ่าตัดแบบหน้าท้อง ซึ่งจะมีอีกชื่อเรียกว่าการศัลยกรรมแบบซีซ่า มีการใช้ยาสลบ มีการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในการผ่าตัดด้วย ในด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของโรมันนั้นสิ่งก่อสร้างในโรมันจะเน้นให้มีความแข็งแรงยิ่งใหญ่ และใช้สอยประโยชน์ได้เยอะ ซึ่งจะดัดแปลงมาจากกรีก โดยจะใช้ประตูที่เป็นซุ้มโค้ง หลังคาโดม แทนจั่ว สิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็อย่างเช่นโคลอสเซียม วิหารแพทีออนและที่อาบน้ำสาธารณะ ในด้านของสิ่งก่อสร้างที่เป็นในด้านวิศวกรรม ก็อย่างเช่นโรมันเนี่ยได้สร้างถนนคอนกรีต และสะพานส่งน้ำที่สามารถส่งน้ำได้ถึงวันละ สาม ล้านแกลลอนเลยทีเดียว จากภูเขาเนี่ยเข้าไปยังเมือง ในด้านของภาษาและวรรณกรรม โรมันได้มีการพัฒนาภาษาละตินมาจากภาษากรีก โดยภาษาละตินเนี่ยก็จะเป็นรากฐานของภาษาในยุโรป เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปน วรรณกรรมที่สำคัญก็จะเป็นวรรณกรรมที่เป็นบทร้อยแก้ว ของกิเกโร ซึ่งกิเกโรนั้นก็เป็นนักปราชญ์และรัฐบุรุษของโรมันด้วย
ก็รับชมเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ